ว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับสำหรับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่พรินซ์ซาฮัดนะครับซึ่งเป็นพระราชวงศ์ระดับสูงนะครับเป็นเจ้าชายของซาอุดิอาระเบียนะครับได้ให้เกียรตินะครับมาเยือนกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ได้ทำพิธีเปิดสำนักงานกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งก็ท่านก็ได้ให้ความเมตตานะครับในการที่จะเกิดความร่วมมือทางด้านกีฬานะครับระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่ง การเสด็จมาของพระองค์นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดความร่วมมือนะครับในทุกๆด้านได้นะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับซาอุดิอาระเบียก็ให้ความสนใจในเรื่องของมวยไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณสุปราณีนะครับที่เป็นผู้จัดการกองทุนท่านก็ได้กรุณาเป็นผู้ประสานทุกอย่างนะครับเพื่อให้เกิดความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับซึ่งก็ ต่อไปนะครับทางรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลซาอุก็คงจะมีความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆมิติของด้านกีฬาครับ
บทบาทหน้าที่ของกองทุนอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กองทุนนะครับเป็นส่วนสำคัญของการกีฬาแห่งประเทศไทยเราจะมีกองทุนเนี่ยเป็นจากภาษีบาปนะครับที่ได้รับการจัดสรรนะครับตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนก็ก็คือคือผู้ที่จะจัดสรรนะครับเรื่องของการให้การสนับสนุนกีฬาต่างๆรวมถึงสวัสดิการของนักกีฬาต่างๆนะครับทางนี้ก็ภายใต้นโยบายกรอบนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกองทุนก็จะเข้าไปนะครับในการที่จะพัฒนานะในทุกมิติร่วมกันนะครับกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในการที่จะส่งนักกีฬาของเราไปแข่งขันระดับประเทศยกระดับนะครับในการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศกีฬาอาชีพและก็รวมถึงกีฬามวยด้วยครับ
การส่งเสริมกีฬามวยในครั้งนี้
ครับ
มุ่งมุ่งมุ่งเน้นในครั้งนี้เป็นเป็นหลักเลยไหมคะ
การส่งเสริมกีฬามวยเราจะทำต่อเนื่องนะครับเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีมีดำรินะครับที่จะสร้างให้มวยไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับแล้วก็มีการทำโครงการในการผลักดันนะครับที่จะต่อยอดเพื่อที่จะให้มวยไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับมีมาตรฐานจนนำไปสู่การได้รับการบรรจุในอนาคตนะครับอันนี้ในอนาคตว่าเราหวังว่าการทำงานของเรานะครับจะทำให้โอกาสในมวยไทยเนี่ยสามารถที่จะบรรจุเป็นหนึ่งในกีฬาที่แข่งขันในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในอนาคตครับ